สวัสดีครับก็อยู่กับ สละที่เพาะจากเมล็ดนะครับเพาะให้ลูกค้าเพื่อนำไปทดแทนต้นผู้นั่นเองนะครับเป็นเมล็ดจากสละปนโดซุปเปอร์นะครับลูกค้าขอมานะครับบอกว่าอยากได้ต้นผู้ไปปลูกแล้วอยากไปลุ้นด้วยกับเรื่องเมล็ดนะครับก็จัดไปจัดให้นะครับเนี่ยครับเพาะเดี๋ยวอยู่อีกสักพักหนึ่งก็จะส่งให้นะครับก็มีคำถามเข้ามานะครับวันนี้ คำถามเข้ามาก็เขาบอกว่าไปเห็น มีการพูดถึงตรงเนี้ย คอของ ก้านใบตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้ครับถ้า ซ้ายขวาเท่ากันแบบนี้ครับเป็นเพศเมียนะครับแล้วก็ถ้าเอียงเอียงหน่อยเหลื่อมเหลื่อมกันไม่ตรงกันนะครับเป็นแบบนี้เหลื่อมเหลื่อมกัน เป็นเพศผู้นะครับ ก็มาถามผมว่าจริงไหมนะครับผมก็บอกเลยว่า ผมยังไม่เคยเรียกว่า ยังไม่เคยทดลองนะครับในส่วนนี้นะครับ แต่ที่ผมทดลองไปก็พวกเมล็ดนะครับเอาผลจาก ที่มันมีเรียกว่า1ผลมี3เมล็ด3พวกนั้นนะครับเอามาคัดนะครับแล้วก็มีเม็ดหลังเต่าเมล็ดอะไรพวกนี้ครับทำการทดสอบไปเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับทำการจดบันทึกทดสอบไปก็บอกเลยว่ามโนนะครับมโนทั้งนั้นนะครับ มโนก็คืออะไรมโนก็คือคิดไปเองนะครับ มันไม่ได้ตามที่ เราบอกอย่างเราเพาะสัก100แล้วมันได้สัก70-80นี่ก็คือว่าถือว่าใกล้แต่ว่ามันไม่ได้ แบบนั้นนะครับบอกเลยว่า มโนในส่วนนี้ก็มาเรื่องคอใบอีกแล้วนะครับสำหรับผมก็ ตอบแบบฉบับของผมแล้วกันนะครับผมจะตอบแรงๆหน่อย ผมคิดว่า มโนไปเองแล้วกันนะครับหลายสวนออกมานะครับ เราจะคัดต้นผู้เมียให้นะครับต้นเล็กแบบนี้เราจะคัดผู้เมียให้ไปปลูกอันนี้ผมเห็นบางท่านนะครับมีคนมาบอกผมนะครับ 300-400 ต้นนะครับ ได้เมีย10 กว่าต้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ยครับเป็นอะไรที่มันเลวร้ายนะครับแล้วก็มี หลายๆท่านอยู่หลายๆเพจนะครับมาคัดให้นะครับเพาะเมล็ดนะครับเดี๋ยวเราจะคัดผู้คัดเมียไปให้เอาเท่าไหร่เราจะคัดไปให้นะครับบอกเลยว่ามโนทั้งสิ้นนะครับสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็บางท่านก็มีระดับเก่งๆนะครับอยู่ทำปลูกมา หลายปีนะครับแต่ก็ปลูกด้วยเมล็ดล้วนๆนะครับออกมา แนะนำนะครับผมบอกเลยว่าแล้วแต่ท่านนะครับจะเชื่อเขาไหมแต่ถ้า ถามผมผมบอกเลยว่ามโนไปทั้งหมดนะครับไปดูสวนเขาได้ครับเขาทำมา 7-8 ปีแล้วสวนเขาอยู่สภาพยังไงนะครับผมก็ไปดูอยู่ครับบางท่านดังๆนะครับอยู่แล้ว เรียกว่ามันไม่ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ ดูแล้วลงแต่รูปเดิมๆครับภาพเดิมๆบางท่านก็ คุยแต่ พัฒนาสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ผมเห็นอยู่ประมาณ 6-7 ปีแล้วเหมือนกันไม่ได้พัฒนาสายพันธุ์อะไรทั้งสิ้นนะครับมีแต่ชักนำให้เข้าใจกันผิด เรื่อยๆนะแทนที่บางท่านปลูกไปเป็นพันเป็น 2-3 พันแทนที่จะมาบอกนะครับ มาบอกว่าเอ้ยอย่าปลูกเลยเราได้ไม่กี่ต้นเอาความจริงมาพูดนะมาบอกเขาครับได้บุญนะครับผมบอกเลยว่าได้บุญได้อานิสงส์ตายไป จะได้มีเรียกว่าบุญ ตามตัวไปนะไม่ใช่ว่า ปลูกเถอะ แล้วชักนำไปเทียบกับพวกสายน้ำผึ้งนะครับ มันเทียบกันไม่ได้นะครับเอาสละนอกมาเพาะแล้วไปเทียบสายน้ำผึ้งมันต้องทานอร่อยอยู่แล้วนะครับต่อให้มันเป็น สละที่พันธุ์พื้นเมืองนะครับไม่มีชื่อไปเพาะนะครับบอกเลย ก็ ต้อง บอกให้ชัดเจนนะครับว่า คุณจะได้แบบไหนแบบไหนไปนะครับ บางท่านก็ออกมาพูดนะครับออกมาคอมเมนต์ออกมาอะไรดีอยู่นะครับ 1,000 ต้นได้ 6-7 ต้นนะครับแต่ว่าเวลาไป บอกเขานะครับไม่คน ที่จะปลูกนะครับบางคนเขาเสียเวลาเขาเสียโอกาสมาสงสารนะครับสงสารบางคนเขา เป็นพันต้นค่าใช้จ่ายสูงนะครับผมบอกเลยสูงกว่าเราเพราะเมล็ดเนี่ย สักพันต้นสูงกว่าพวกกระแหนงอีกนะครับกระแหนงเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยในทางที่ถูกนะครับต้นทุนเราต่ำกว่านะครับบางท่านก็ยังบอกว่า สงสารนะครับอยากให้ปลูกเมล็ดเพราะว่ามันถูกนะครับ มันหนักเข้าไปอีกนะครับผมบอกเลยว่ามันหนักเข้าไปอีก มันต้นทุนมันสูงค่าใช้จ่ายมัน มากนะครับเพราะเมล็ดไม่กี่ตังเองนะครับซื้อเมล็ดมาเพาะซื้อผลมาทานเอาก็ได้ครับเพราะไม่กี่ตังนะครับแต่ว่า เวลาเราไปลงแล้วเราดูแลใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้มันระบบน้ำอะไรต่างๆพวกนี้ครับมันมากนะครับแล้วมันออกมาเป็นผู้บ้างไม่ได้บ้างพวกนี้ครับทำให้ต้นทุนเราสูงนะครับต่างกับพวกแขนงที่มันไปแบบว่า ถูกนะถูกต้องแล้วมันจะเร็วกว่านะครับ มันสามารถขยายไปเลยรัวๆไม่ต้อง เขาเรียกว่าพะวงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับวันนี้ก็มาพูดกันยาวๆหน่อยนะครับเรื่องคำถามเรื่องเมล็ดก็เกินเลยไปนิดนึงก็ขอไปด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับก็สามารถสอบถาม รายละเอียดเข้ามาได้นะอยากรู้เรื่องอะไรนะครับผมตอบตรงๆนะครับบอกเลยว่าผมมาสร้างบ้านผมเองมีเพจตัวเองผม ตอบ แบบชัดเจนแน่นอนนะครับ